บ้านทุ่งน้อย ตำบลวัดสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี หมู่บ้านที่ได้รับรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชุมชนเล็กๆแห่งนี้มาจากการได้เรียนรู้ และเน้นการปฏิบัติกันอย่างแท้จริง จนเกิดเป็นชุมชนเข้มแข็ง โดยมีหลักในการบริหารจัดการชุมชน ให้เกิดความสงบสุขและเป็นระเบียบอันโดดเด่น จนได้รับการกล่าวขานว่าชุมชนสีขาว นอกจากนี้ชุมชนบ้านทุ่งน้อยได้สร้างกิจกรรมต่างๆที่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และครัวเรือน โดยนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตของชุมชนโดยจัดแบ่งเนื้อที่ที่มีอยู่ในหมู่บ้าน ให้แต่ละทุกครัวเรือน มาทำการเกษตรผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป โดยไม่มีสิทธิ์ครอบครองในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ อีกทั้งชุมชนบ้านทุ่งน้อยมีแนวทางในการพัฒนาชุมชน ให้เป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวด้านผ้าบาติก ที่มีลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ สามารถดึงดูดผู้ที่พบเห็น และได้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษา และสัมผัสวิถีการดำรงชีวิตแบบพึ่งตนเอง จังหวัดชลบุรีจึงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เพียบพร้อมทั้งด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงวิถีชีวิตของชุมชนที่นำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในหมู่บ้าน สามารถพึ่งพาตนเองได้ และเกิดเป็นรายได้ อย่างชุมชนบ้านทุ่งน้อย จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ค่ะ